ย่างเลาะจนว่าเวลาใกล้สิเบิดจ้ะพี่น้อง เหลียวเบิ่งนาฬิกา โอ้ ฉันเหลือเวลาแค่ 1 ชั่วโมง ฮอดบ้านฉันก็จัดเลยจ้ะ หิวข้าวแล้ว เฮาบ่ต้องลังเลเลยจ้ะ มีขนมจีนแกงไก่เหลืออยู่จ้ะพี่น้อง เฮามาต้มเส้นแล้วก็ผักก็ล้างเรียบร้อยแล้วก็เอามาหั่นจ้ะพี่น้อง อันผักกาดดองเนี่ยมุกมักกินได้จ้ะ แต่ว่ามุกสิล้างก่อนเนาะ มันสิเค็มโพดจ้ะ คันบ่ล้างนี่มันสิเค็มแฮง แล้วก็สิมีแตงกวาดองจ้ะพี่น้อง มุกมักกิน แล้วมุกก็สิเอาหมากพริกมาหั่นจักหน่อยจ้ะ เวลากินขนมเส้นมุกมักเอาหมากพริกสดมาใส่ แล้วก็สิมีผักชีจีนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อัลฟัลฟาซื้อมาได้ประมาณ 3 มื้อแล้วจ้ะ มันบ่ทันได้เสียก็เลิศอยู่จ้ะ กินได้หลายมื้ออยู่ คันแม่นหมากถั่วงอกจ้ะพี่น้องเอ้ย เสียแต่โดนแล้วจ้ะ ขนมจีนน้ำยากะทิไก่ โอ้ ป๊าด น้ำคือหลายแท้บาดเนี่ย เอาใส่ลงไป แล้วก็สิบีบบักนาว มักแบบว่าส้มจักหน่อย แล้วก็สิใส่บักพริก บักพริกสดเพิ่ม เพราะว่าเฮ็ดให้สามีกินนำ ลาวบ่กินเผ็ดไงจ้ะ สามีเขาไม่กินเผ็ด มุกก็เลยเพิ่มลูกโดดเทียหลัง ไปเรากิน เส้นยาวๆ ลืมตัด ครับ แตงกวาดอง อัลฟัลฟา กินแล้วสิไปฮับลูก เหลือเวลาบ่หลายจ้ะ เดี๋ยวสิต้องไปฮับลูกแล้ว เบิดแล้วเด้ เบิดมื้อเบิดวัน เวลาแล่นเร็วอีหลี ว่าสิไปนั่งกินข้าวนอกบ้าน สูดอากาศบริสุทธิ์จักหน่อย ขนไปขนมาเวลาเบิดพอดี บ่ได้กินข้าว ก็เลยนั่งกินในบ้านนี่ละจ้ะ ผักกาดดอง สักหน่อย แล้วช่วงบ่ายเราจะสิมาเฮ็ดส้มผัก กะหล่ำปี ฮับลูกใส่ก่อนจ้ะ ช่วงบ่าย มื้อนี้บ่ใส่เส้นหลาย ลดปริมาณอาหารลง มันอึดอัดกินหลายโพด ลางเทื่อกินไวโพดนะ รู้ตัวอีกที เพีย จุกมาถึงคอค่ะ ต้มผัก ผักเยอะๆ เส้นน้อยๆ แซ่บ แซ่บอยู่ผู้เดียว คันกินยามหิวๆ นะจ๊ะ แซ่บคัก เอาหนังไก่ออกจักหน่อยนะ กินหลายแล้ว ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า